รู้สึกยังไงบ้างตอนผมมาดูพร้อมทุกคนเลยครับ เห็นพร้อมๆทุกคนเลยครับ
โอ้ จริงเหรอเห็นพร้อมๆทุกคนเลย
ใช่ครับอยากเก็บไว้ดูพร้อมกันแล้วก็ถ่าย react ไปตอนที่ปล่อยเพลงเลยครับ
ครับ
เห็นแล้วแบบมันน่ารักมากๆเลย มีแต่สีแบบนี้เลยครับ สีแบบนี้ก็คืออยู่ใน
อ๋อ
เอ็ม วี เลยครับ
ครับ
เหมือนเป็นความสดใสต้อนรับปีใหม่เลยครับ
ครับผมเนี่ยแล้วก็ใน เอ็ม วี ก็ได้มาเบลมาร่วมด้วย
ใช่ครับ รู้สึกแบบไม่รู้จะพูดขอบคุณทางฝั่งมาเบลยังไงดีเลยครับ เพราะว่าคิวแนเออคิวคิวงาน
คิวงาน
คิวงานเอ๊ะ
ผิดคีย์นิดนึงฮะไม่ไม่ค่อยดีฮะเออคิวงาน
เอ๊ะ คิวงานฝั่งทางของมาเบลเขาก็ค่อนข้างแน่นมากๆเลยครับก็
ครับ
รู้สึกดีใจขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมงานกันครับ จริงๆอยากร่วมงานกับทางพิกซี่แล้วก็ทางมาเบลอีกเยอะๆเลยครับ อยากจะร้องเพลงด้วยกันไปอีก จริงๆเรายังไม่เคยร้องเพลงด้วยกันเลยครับ
ครับ
ใช่แต่ว่าหลังจากนี้ขอให้มีงานร้องเพลงด้วยกันเข้ามาแล้วกัน
เนาะทุกคนรอติดตามรอติดตามเลยแล้วเบื้องหลังแล้วเบื้องหลังเห็น
ครับ
เอ็ม วี ออกมาคือแบบน่ารักมากจริงเบื้องหลังบรรยากาศเป็นไงบ้างในการถ่าย
ก็อุ๊ยน่ารักมากเลยครับ แบบมาเบลผมอะรู้สึกว่ามาเบลเขาร่วมงานกับมาเบลแล้วเราสนุกมากๆเลยครับ พี่แทนด้วยครับ แบบทุกคนก็คือส่ง energy บวกส่งพลังบวกสดใสเหมือนหน้าเซตเลยครับ ที่เป็นมีแต่สีชมพูสีพาสเทลอย่างเงี้ยครับ รู้สึกสนุกกับกองนี้มากๆ แต่ว่าก็ใช้เวลาถ่ายทั้งวันเลยครับ วันนั้นก็แอบเหนื่อยเหมือนกันครับ
ครับผมนะฮะอย่างที่บอกไปครับผลงานออกมาดีมากจริงๆนะครับแล้ววันนี้ได้ร้องสดให้กับทุกคนฟังเชื่อเลยว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับตอนนี้
ดูจากเหงื่อออกตื่นเต้นนะฮะเพราะฉะนั้น
เหงื่อแตกพลักๆเลยครับ
ซับหน้านิดนึงซับหน้านิดนึงได้ไหมงานภาพเนาะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตให้ซับหน้านิดนึงเพราะว่าเพื่อทุกคนจะได้รูปสวยๆเนาะโอเคเนาะโอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตให้ซันอัพได้
ขอแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ
ทัดอัพทัดอัพ
น้ำน้ำตกไหลอุ้ย
ชอบก็ชอบชอบเรานะนะชอบก็ชอบก็ว่าคิดถึงอยู่นะ
นี่นะครับ
ฉันต้องมีเสน่ห์แน่เลยเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะเมื่อเราจะได้เขียนหัวใจไปที่วางเอาไว้ต้องเป็นคนพิเศษของเธอเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะเมื่อเราจะได้เขียนหัวใจไปที่วางเอาไว้เดี๋ยวฉันไปเป็นแฟนของเธอคนเดียว
คุณมากันหรือเปล่าครับเอ๊ะเอ๊ะเป็นไง
ยังไงนะเอ๊ะยังไงนะพูดยังไง
อยากเธอมาเกาหัวพี่ตลอดไม่ใช่ที่พี่หัวเอาหน้ามาใกล้ทำไมต้องมาใส่ไม่ใช่พี่สาวเท่าฟ้าไม่แน่ใจโลกที่ไกลไปอีกน้องไม่มีประสบการณ์เปรียวพลาดไปใจแล้วพี่คิดว่าไง พี่แน่ใจใช่ไหม อ้าวตรงนี้ไม่ได้ฝึกมาเหรอ
ชอบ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 ดูเราได้นะชอบไม่ยอมชอบไม่พอว่าคิดถึงอยู่นะ ฉันรู้สึก เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เมื่อเธอได้คุยหัวใจไปที่รัก